นะครับเราไปต่อกันที่จังหวัดพะเยาครับป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพะเยารณรงค์ให้ผู้ข้ามถนนหันมาใช้สะพานลอยทางข้ามนะครับเพื่อเป็นความปลอดภัยครับ เจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพะเยาเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาและทหารมณฑลทหารบกที่34และภาคเอกชนร่วมกันรณรงค์ใช้สะพานลอยบริเวณด้านหน้าศูนย์ราชการจังหวัดพะเยาและฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลพะเยาเพื่อสร้างจิตสำนึกให้ผู้ที่เดินข้ามถนนโดยการใช้สะพานลอยในการเดินทางข้ามเพื่อลดปัญหาอุบัติเหตุและความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะบริเวณผู้ที่มีคนพลุกพล่านและมีความหนาแน่นของรถยนต์
ทางด้านของนายยศกรสุขสะอาดหัวหน้าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพะเยาค่ะระบุนะคะว่าที่ผ่านมาประชาชนจะข้ามถนนในลักษณะข้ามถนนบริเวณที่ตนเองต้องการนั่นหมายความว่าอยากจะข้ามตรงไหนข้ามเลยนะคะที่ผ่านมาเป็นแบบนี้ก็จะเกิดความไม่ปลอดภัยขึ้นการที่ออกมารณรงค์ในครั้งนี้เพื่อต้องการให้ประชาชนหันมาข้ามถนนทางสะพานลอยแทนเพื่อให้เกิดความปลอดภัยแล้วก็ลดการสูญเสียจากอุบัติเหตุหลังจากออกมารณรงค์ก็รู้สึกว่าประชาชนเริ่มตื่นตัวนะคะหันมาข้ามสะพานลอยกันเยอะขึ้นและได้มีการประสานอบจ.พะเยาโยธาธิการและผังเมืองพะเยาค่ะให้ช่วยเข้ามาดูแลเรื่องของโครงสร้างความปลอดภัยความสะอาดของสะพานลอยเพื่อให้ผู้ใช้สามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัยด้วยค่ะ
ครับ คือ